สองพันยี่สิบห้า เป็นปีงู เป็นปีแห่งการลอกคราบ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงจากตัวตนเก่าไปสู่ตัวตนใหม่ ถ้าเรายังไม่เคลียร์ ไม่ให้อภัย และไม่ปล่อยเรื่องเดิมๆเนี่ย พลังงานพวกเนี้ยมันจะตามกันไปปีหน้าด้วย เตรียมสมุดปากกาพร้อมจดวิธี Reflect ปิดจบปี สองพันยี่สิบห้า แบบพลังแรงมาก สิ่งแรกที่เธอต้องทำคือ Reflect ทบทวนตัวตนเก่าของปี สองพันยี่สิบห้า ไล่ตามเดือนมาเลยตั้งแต่มกราถึงธันวาว่าแต่ละเดือนเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเธอบ้าง บทเรียนอะไรบ้างที่เธอได้เรียนรู้ในปีนี้ ทำอะไรสำเร็จไปบ้าง แล้วทำอะไรไม่สำเร็จ แกอ่านในสมุดที่แก reflect ตัวเองแล้วแกจะแบบว้าวกับตัวเองมากว่าอีดอกกูเก่งจังวะ ทั้งปีเนี้ยบทเรียนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันอาจจะต้องจำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่อให้แกได้เรียนรู้อะไรบางอย่างก็ได้ สอง ถ้าเธอไม่อยากให้พลังงานไม่ดีมันตามติดเธอไปในปีหน้า การให้อภัยสำคัญที่สุด การให้อภัยไม่ใช่ทำเพื่อใครเลย แต่ว่ามันคือการทำเพื่อตัวเธอเอง ปลดปล่อยตัวเธอจากคนที่เคยมาทำลาย ให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดที่ผ่านมา เขียนลงไปในสมุด เขียนชื่อคนที่เธอทำเธอเจ็บ แล้วพูดออกมาเลยดังๆว่า ฉันขอให้อภัยคุณและฉันขอปลดปล่อย คุณไม่มีอำนาจเหนือฉันอีกต่อไป ปล่อยความรู้สึกโกรธเกลียด ความรู้สึกที่มันเป็น low vibration ที่มันผูกติดอยู่กับคนคนหนึ่งนั่นแหละ ที่มันจะทำให้เธอเบาลง สาม คือการขอบคุณ เขียนทุกสิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณที่มันเกิดขึ้นกับเธอ ขอบคุณในเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับเธอก็ได้นะ มันอาจจะเกิดขึ้นเพื่อให้เธอได้เรียนรู้ที่จะเป็นตัวเธอที่ดีขึ้นก็ได้ สี่ คือการ let go ตัวตนหรือ pattern เดิมๆที่เป็นนิสัยไม่ดีที่แกไม่อยากจะเอาติดไปในปีหน้า ความเชื่อที่แย่ๆเกี่ยวกับตัวเอง ฉันไม่มีวันสำเร็จหรอก ฉันไม่มีวันทำได้หรอก ฉันไม่สวย ฉันไม่ดีพอ ความสัมพันธ์เก่าๆ แฟนเก่า เพื่อนเก่าที่มันเคยทำเราเจ็บ เอากระดาษพวกนั้นอะไปเผาให้หมด การเผานี่แหละที่มันจะทำให้แกได้ let go ในสิ่งที่มันไม่ belong สำหรับตัวตนใหม่แกออกไป ขั้นตอนที่ ห้า การทำ cord cutting เวลาที่เราเอา emotion เราไปผูกพันกับใคร ให้เธอหลับตาลง นึกถึงเหตุการณ์หรือคนคนนั้นที่เธออยากจะตัดความรู้สึกกับเขา ให้นึกเลยว่ามันเป็นสายที่โยงเรากับเขาไว้อยู่ จินตนาการว่าเราอะเอากรรไกรอะตัดสายนั้นเลยชึบออก หก คือให้เธอปลดปล่อยพลังงานที่มันค้างค้างอยู่ในร่างกายเนี่ยออกไปผ่านการขยับตัวเว้ย ความเครียดบาดแผลปม trauma ทุกอย่างเนี่ยบางทีมันโดนเก็บไว้ในร่างกายเราเนี่ยแหละ อย่างฉันนะฉันจะชอบเล่นโยคะ หรือบางคนอาจจะใช้การเต้นก็ได้เว้ย หรือให้กรีดร้องออกมาเลยก็ได้ ร้องไห้ไปเลยก็ได้ ให้มันออกมาให้หมดเว้ย อะไรที่มันโดนเก็บไว้ข้างในอะสุดท้ายเลยเธอต้องอธิษฐานกับตัวเอง เอามือเนี่ยวางลงบนหัวใจตัวเองเลย หัตถจักกะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานกับตัวเองเลยว่า ฉันขอปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นกับตัวฉันในปี สองพันยี่สิบห้า ฉันพร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในปี สองพั ยี่สิบหก ฉันเบาและฉันเป็นอิสระ แรงอธิษฐานที่เราพูดและตั้งใจกับตัวเองนี่แหละที่มันแรงที่สุด อยากเริ่มต้นปีหน้าแบบ fresh start ให้เธอทำสิ่งนี้ภายในสิ้นปีนะ สุดท้ายอยากให้พวกเธอภูมิใจในตัวเองมาก ๆ ว่าเราผ่านปี สองพันยี่สิบห้า มาได้แล้ววะตั้งใจไว้เลยว่าปีหน้าแกจะไม่เอาสิ่งเก่าๆแบกเรื่องราวในอดีตตามติดไปอีกแล้ว Happy New Year ขอให้ปีหน้า สองพันยี่สิบหก เป็นปีแห่งความโชคดีของทุกคนนะคะ Love you.